พัดไปก่อนพัดไปก่อน ครับพัดไปก่อน
หรือให้พี่เต้าได้มือสั่น
พัดไปก่อน กด
กล้องมันอ่านแล้วมือสั่น เต้าได้บ่อยพี่เต้าดูว่า เป็นสองเครื่อง
เดินไม่เดินเดินไม่ก็หมุนเอา เดินหน้าไม่ก็หมุนเอา หมุนเอาเดี๋ยวยกยกหมุนเอา
อีกหน่อยอ่ะ
เอาไปไอ้น้อยตัวมันคน
ยกเลยครับ หมาเต็มที่แล้วก็หมาเต็มแผง
เอาไม่ไง
วันเจ็ดวันเจ็ด หมุนหมุน
ลองค่าเด้อ ลงได้ป่ะ
ได้ไปนั่งกินเบียร์เข้าแล้วนะ
ที่ไหน
ไอ้เจ๊ เนี่ยครับน่ะ
ตั้งเบียร์อย่างเดียวมั้งค่านั้นเขาไม่ใช่ไม่ไม่ไม่เก็บ
ตั้งเบียงเดียว
ตั้งเบียร์เลยวะ
ร้านเบียร์ที่แรงทอง
นี่แหละ ไปหลังไหม ลงเลย
ไปหลังเลย ลงได้ปะล่ะ
ครับ
เดี๋ยวมันแบบลงที่เก้าอ่ะ
เดี๋ยวมา นี่ตรงนี้แหละพี่ยะ
เออ เอาลงที่เก้าเลยเอา
ถึงพอดีแหละ ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวมันดูดลงเลย
ต้องมี
ช่วยหน้าหน่อยช่วยช่วยมุนนี้ก็มุนนี้
ก่อนเดี๋ยวก่อน
ตับลน
ไปได้ฟังนู้น
ไม่ต้องมุนท้อไป
เออถ้าเขาโทรไปเลยเออ พอพอพอเวลาเลยเวลาโทรไม่
คืนเดียวแหละ
พอรถถึงนี่ว่า
แห้ง
ทั้งนี้ถึงวะทั้งนี้เลยเรา
ก็ขยับหน่อย อืม
เออ
ครับผม
ว่างเหรอ
เตรียมหมูหันเลยลูกพี่
ถ้ากว้างเอาไม่ได้
ก็อีกทางหนึ่งนะ
ถ้ากว้างเราอีกทางหนึ่ง
เต็มป่ะเต็มป่ะ
ไม่เต็ม
ไม่เต็ม ไม่เต็มก็อีกทางหนึ่ง
ให้ทางหนึ่ง
ถ้าทางไม่เต็ม
อืม เลยทอย
ถ้าทางไม่
มันน่าจะพอดีพอเตอร์ยืนขนาดเนี้ย
เอาเอาให้เต็มทางนึงแล้วถ้าเอาเอาขึ้นเดี๋ยวมันก็ไม่ถึงข้างบนอีกแหละ
อ่าอ่าอ่าแล้วแต่แล้วแต่
ลองก่อนลองก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเต็มแถบเดียว
แต่งวดที่แล้วมันยัง
เอาขึ้นมาลงไม้แล้วล่ะ
นั่นน่ะเอาเจ็บไป
เดี๋ยวระวังนะ
เอาถ้านั่นลงไปนี่โค้น่ะ
เอานั่นก็ยกข้างมือขึ้นเลย
เออ
นี่แผ่นเล็กนะเด้อ
วิ่งจับไปเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยระวังโดนตาโดนฆ่านะ
โอ้ได้ด้วยไม่เลยนะ
ฝ่ายแจ๊กมึงต้องลงแล้วแหละ
ท่อออกมาแล้วครับพัสนิทอ่ะ
เนี่ยใต้ตอกอันนั้นลงก่อนได้ละ
มึงจับดิ
ฮะตอก
เออจับดิกูจะต่อนี่
ตอกฟังลงไปละ
ตอกแล้วก็แตกนะ
ตอกเอาเหล็กตอกเนี่ย
ตอกเล็ก
ตอกเลย
เลย ไม่ตอกตอกนี้ไปเลยนี่ ตอกเล็กอันนี้ไปเลยไม่ได้เหรอ
เออได้
กูกลัวมันบี้อ่ะ
มามาโอย
ไม่เป็นไรมีทั้งมัน
งั้นไปซื้อไหม
เออ
เออ
มีตั้งเยอะ
เยอะขนาดตอกเหล็กนี่เลย
ของหลวงของหลวง
มือแล้วระวังมือตัวเองก็แหละ
ของหลวง เออเนี่ยหลวงแน่
เกิดจีนแย่ดูดิ
นี่หนามันดันออกอ่ะ
อันนี้ก้อนนี้ก้อนเลย อันนี้ก้อนเลยแล้วก้อนแล้วก้อน
อ่าบ่ดันเราเดี๋ยวดูแล้วมันก็ยุบแล้ว
อันนี้ก้อนเลย
ว่ากันดิ
สวยงาม
ไอ้ตอกตรงนั้นจะต้องต้องต้องใหม่อีกต้องต้องจุดใหม่
ไม่ได้คงจุ้ย
เดี๋ยววันแนบ
อยู่แน่ไอ้จ๊อบอันเนี้ยมึงเอาไปคืนแล้วใช่ป่ะ
สนิทเลย
ไอ้แผ่นเล็กเนี่ย
ก็อันนี้ไงพี่
เออกูลูกพี่กูบอกว่ามึงยังไม่คืนเลย
ใครอ่ะ
เออไปนะมันนะ เดี๋ยวก็แม่น้ำไม่แห้งหรอก
ไม่ไม่แต่น้ำยังผมขี้รถไปดูแล้วเหมือนเหมือนเหมือน
เอานี้ไปปะล่ะเอาตู้ออกไปเชื่อมไปเลย
ติดแล้ว
เออเชื่อมติดไปก่อน
มันยังไม่มีน้ำมันมันต้องไปเอาน้ำมันก่อนเดี๋ยว
ติดไหน
อ๋อนู่นนี่ไปมันลงมานี่ไง
เฮ้ย
เมื่อกี้มึงไปแกล้งท่ามันบอกว่าใส่เกียร์อะไร
ไอ้กูว่าก้อนมันจะมาถ่วมอีก
มันไปแล้ว
ปิด
เกียร์ไม่ได้ว่ะ แย่เกียร์ไม่ได้ แกเกียร์ต้องตั้ง ต้องขับไปเนี่ยนะแบบเนี้ย